รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ของนายไกรวันสังคสาผู้อำนวยการโรงเรียนสวีวิทยา องค์ประกอบที่ หนึ่ง ประสิทธิภาพ และประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ โรงเรียนสวีวิทยาดำเนินการพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียนตามแผนพัฒนาคุณภาพ การจัดการศึกษาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายและภารกิจหลักของสถานศึกษา โดยการจัดการประชุมภาคีเครือข่าย เพื่อวิเคราะห์องค์กร จากความคิดเห็นของผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษาและความหลากหลายของผู้เรียน ริเริ่มจัดทำและพัฒนาหลักสูตรของสถานศึกษา ที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาทักษะชีวิตและอาชีพ ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด พร้อมทั้งสอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น ริเริ่มพัฒนาการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญด้วยรูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning และ Project Based Learning โดยใช้กระบวนการนิเทศภายในเชิงรุก เพื่อนิเทศกำกับติดตามกระบวนการจัดการเรียนรู้ ริเริ่มพัฒนาส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนรู้ตรงตามหลักสูตร เพื่อให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาทักษะที่ยั่งยืน ริเริ่มการพัฒนาการวางแผนการนิเทศกำกับติดตาม โดยจะทำแผนและปฏิทินการนิเทศที่ชัดเจน มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพกับครูผู้สอน พร้อมทั้งมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ริเริ่มและส่งเสริมให้มีชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อแลกเปลี่ยนและร่วมแก้ปัญหาโดยผู้บริหารมีส่วนร่วม ในการแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ให้มีประสิทธิภาพ ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการดำเนินการแบ่งโครงสร้างการบริหารที่เป็นระบบครอบคลุมภาระงานทั้ง สี่ กลุ่มงานตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ประกอบด้วย กลุ่มบริหารวิชาการ กลุ่มบริหารงบประมาณและแผนงาน กลุ่มบริหารทั่วไป และกลุ่มบริหารงานบุคคลและกิจการนักเรียน ซึ่งมีการจัดทำคู่มือบริหารการจัดการสถานศึกษาเพื่อใช้เป็นแนวทางในการบริหาร ให้จัดการศึกษาให้มีประสิทธิภาพ ดำเนินการส่งเสริมและพัฒนาการบริหารกิจการผู้เรียนให้จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียน จัดทำแผนปฏิบัติการโดยสร้างเครือข่ายกรรมการนักเรียนผู้ปกครองและครูเพื่อร่วมจัดกิจกรรมต่างๆให้กับผู้เรียน ส่งเสริมให้มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่มีประสิทธิภาพ ที่สามารถช่วยเหลือดูแลแก้ไขปัญหา และพัฒนาศักยภาพของนักเรียนตามความเหมาะสมความต้องการความถนัดและความสนใจของผู้เรียน ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ร่วมจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่มีกลยุทธ์เครื่องมือ และนวัตกรรมการบริหารเชิงรุกที่สอดคล้องกับมาตรฐานภาระงาน โดยคำนึงถึงประโยชน์และความคุ้มค่าที่สามารถนำไปปฏิบัติจริงจนบรรลุผลตามเป้าหมาย ริเริ่มสร้างหรือนำนวัตกรรมเทคโนโลยีมาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษา ส่งเสริมสนับสนุนสร้างการมีส่วนร่วมในการบริหารการเปลี่ยนแปลง และนวัตกรรมในสถานศึกษาให้เกิดการพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืน โดยใช้รูปแบบการบริหารจัดการสถานศึกษาเพื่อส่งเสริมความเป็นนวัตกร ด้วยกระบวนการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ริเริ่มสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ชุมชนและสถานประกอบการ เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม ช่วยเหลือพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ สร้างโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษาให้แก่ผู้เรียน ดำเนินการประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่าย ในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน ร่วมกิจกรรมจิตอาสา งานสัมพันธ์ชุมชน แลกเปลี่ยนข้อมูลกับแหล่งเรียนรู้และภูมิปัญญาในท้องถิ่น เปิดโอกาสให้ ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียร่วมประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในสถานศึกษา โดยมีผลการประเมินปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก อยู่ในระดับ เอ คิดเป็น เก้าสิบสามจุดสามสาม คะแนน ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ เข้าร่วมการอบรมเพื่อพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถสำหรับใช้ในการบริหารสถานศึกษา พร้อมทั้งส่งเสริมให้ครูและบุคลากรได้มีการพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนครูและสถานศึกษา มีการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษาเพื่อส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ด้วยกระบวนการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม โดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน ดำเนินการศึกษาสังเคราะห์แนวคิดทฤษฎีเกี่ยวกับการบริหารการศึกษาทฤษฎีการจัดการเรียนรู้ สังเคราะห์องค์ประกอบของรูปแบบและการสัมภาษณ์ผู้ทรงคุณวุฒิเพื่อส่งเสริมให้ครูผู้สอนสร้างและพัฒนาหลักสูตร ออกแบบการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ใช้สื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีแหล่งเรียนรู้มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ พร้อมทั้งสร้างแบบวัดและประเมินผลที่สามารถนำมาใช้ในการประเมินผลได้จริง และครูผู้สอนสามารถนำปัญหาที่ได้จากการจัดการเรียนรู้ไปศึกษา เพื่อแก้ไขปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ผ่านกระบวนการวิจัยในชั้นเรียนต่อไป องค์ประกอบที่สอง การมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ด้านโอกาสทางการศึกษาของผู้เรียน มีการดำเนินการติดตามนักเรียนผ่านระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยส่งเสริมและสนับสนุนให้ครูออกเยี่ยมบ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อดำเนินการจัดทำข้อมูลสารสนเทศ คัดกรองนักเรียนเป็นรายบุคคล เพื่อเป็นหลักประกันโอกาสทางการเรียนรู้ การดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่อาจหลุดออกจากระบบการศึกษา ซึ่งพบว่ามีนักเรียนมีความประสงค์ในการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย หรือประกอบอาชีพคิดเป็นร้อยละ สองจุดหนึ่ง ซึ่งในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีนักเรียนจบการศึกษาภาคบังคับ และการศึกษาขั้นพื้นฐาน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยศึกษาต่อหรือประกอบอาชีพตามความถนัดทุกคน นอกจากนี้มีการส่งเสริม และสนับสนุนนักเรียน ซึ่งบกพร่องทางร่างกายให้เข้าร่วมแข่งขันการวาดภาพระบายสีในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ได้รับรางวัลชนะเลิศ ด้านคุณภาพผู้เรียน ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้แบบเชิงรุก Active Learning มีการนำเทคโนโลยีมาใช้เป็นเครื่องมือในการจัดการเรียนรู้เพื่อเตรียมความพร้อมรับการประเมินผลนานาชาติผ่านการทดลองทำแบบทดสอบพิซซ่า มีการวัดและประเมินผลด้วยวิธีการที่หลากหลายส่งผลให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาการเรียนรู้ โดยผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับดีสูงขึ้น ร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่งหก มีการจัดกิจกรรมคิดเลขเร็ว จัดทดสอบเพื่อคัดกรองความสามารถในการอ่านและการเขียน โดยมีผลการทดสอบระดับดีขึ้นไปคิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบเอ็ดจุดเจ็ดหก ใช้เครื่องมือคัดกรองเพื่อสำรวจวัดแววความสามารถและความถนัดของผู้เรียนร้อยละหนึ่งร้อย ส่งเสริมให้ผู้เรียนเข้ารับการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โดยนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม เข้ารับการทดสอบร้อยละ เก้าสิบหกจุดแปดสาม และนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก เข้ารับการทดสอบร้อยละ หกสิบสี่จุดแปดหนึ่ง ในภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีนักเรียนที่ได้รับการตัดสินผลการเรียนผ่านเกณฑ์ครบทุกรายวิชาคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบห้าจุดสามสอง ส่วนนักเรียนที่มีผลการเรียนภาคเรียนที่ หนึ่ง ไม่ผ่านเกณฑ์จำนวน หนึ่งร้อยห้า คน ได้รับการแก้ไขผลการเรียนแล้ว หนึ่งร้อยสาม คน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบแปดจุดหนึ่งศูนย์ ส่วนภาคเรียนที่ สอง อยู่ระหว่างการดำเนินการ มีการส่งเสริมสนับสนุนช่วยเหลือนักเรียนเพื่อพัฒนาสู่ความเป็นเลิศด้านต่างๆ ตามศักยภาพของนักเรียนทั้งด้านวิชาการด้านกีฬา ทำให้ผู้เรียนได้รับรางวัลและเป็นแบบอย่างที่ดีแก่เพื่อนนักเรียนเช่น ได้รับรางวัลชนะเลิศ สี่สิบสี่ รายการ รางวัลเหรียญทอง หนึ่งร้อยยี่สิบสอง รายการ รางวัลเหรียญเงิน สิบ รายการ และรางวัลเหรียญทองแดง หก รายการ ในการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมทั้งมีการจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาให้นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามเกณฑ์ที่สถานศึกษากำหนด โดยนักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์และค่านิยมที่ดีงามผ่านเกณฑ์ระดับดีขึ้นไปคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบแปดจุดเก้าสาม ด้านผู้บริหารครูบุคลากรและสถานศึกษา มีการส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทุกคนได้รับการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา ส่งเสริมให้ครูได้รับการพัฒนาความสามารถทางภาษาอังกฤษ ร้อยละเก้าสิบ ด้านเทคโนโลยีดิจิทัล ด้านความเป็นครู และทักษะที่จำเป็นต่อการจัดการเรียนรู้ โดยจะต้องมีชั่วโมงการอบรมอย่างน้อยภาคเรียนละ ยี่สิบ ชั่วโมง มีการยกย่องเชิดชูเกียรติ ผู้บริหารครูบุคลากรทางการศึกษาที่ได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติและเป็นแบบอย่างที่ดี เช่นนางสาวเบญจวรรณทองขาวครูกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีได้รับคัดเลือก ให้ได้รับโล่เชิดชูเกียรติ รางวัลชนะเลิศระดับประเทศประเภทครูดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากสมาคมกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานแห่งประเทศไทย นายชาญชัยผลอุบัติและนางสาวอุศนีโยธินเวคิน ได้รับรางวัลรองผู้อำนวยการสถานศึกษาดีเด่น และครูได้รับรางวัลครูดีเด่น รางวัลครูดีเด่นที่มีผลงานเชิงประจักษ์ รางวัลครูผู้เป็นแบบอย่าง จากเครือข่ายส่งเสริมประสิทธิภาพการจัดการมัธยมศึกษาจังหวัดชุมพร เนื่องในโอกาสวันครูประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีจำนวน ยี่สิบหก คน มีการส่งเสริมและสนับสนุนดำเนินการประเมินคุณธรรม และความโปร่งใส ในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ไอ ที เอ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งมีผลการประเมินอยู่ในระดับ เอ มีค่าเฉลี่ย เก้าสิบสามจุดสามสาม คะแนน มีการบริหารจัดการคุณภาพและมาตรฐานการศึกษา เพื่อประกันคุณภาพการศึกษาที่มีประสิทธิภาพ และประสิทธิผล ด้วยกระบวนการบริหารจัดการ โดยใช้โรงเรียนเป็นฐานภายใต้วงจรคุณภาพ ส่งผลให้มีผลการประกันคุณภาพภายใน อยู่ในระดับดีเลิศ ใช้การบริหารงานสถานศึกษาด้วยสวีพัฒน์โมเดล ซึ่งครูและบุคลากรทางการศึกษามีความรู้ความเข้าใจในการสร้างนวัตกรรมการบริหารเพื่อพัฒนาผู้เรียนตามเป้าหมาย ส่งผลให้นักเรียนได้รับรางวัลในระดับต่างๆ ด้านโครงสร้างพื้นฐาน และความปลอดภัยในสถานศึกษา โรงเรียนสวีวิทยาดำเนินการตามโครงการและกิจกรรมในแผนปฏิบัติการ โดยจัดสภาพแวดล้อม ภายในโรงเรียนให้มีบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียนปรับปรุงซ่อมแซมอาคารเรียนอาคารประกอบห้องเรียนห้องปฏิบัติการต่างๆห้องน้ำห้องส้วมให้มีความสะอาดปลอดภัย ถูกสุขลักษณะอยู่ในสภาพที่มีความพร้อมและเหมาะสมกับการใช้งานอยู่เสมอ มีการพัฒนาบริหารจัดการและการให้บริการการศึกษา ด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล โดยการนำมาใช้ในการบริหารจัดการการศึกษา และด้านการจัดการเรียนการสอนให้กับผู้เรียน โดยมีความพึงพอใจในการให้บริการอยู่ในระดับดีขึ้นไปร้อยละ เก้าสิบเจ็ดจุดหกแปด มีการจัดทำแผนและมาตรการในการเผชิญเหตุ และให้ความรู้ความเข้าใจแก่ผู้เรียนในการรับมือกับภัยคุกคามรูปแบบใหม่ทุกประเภท ผ่านระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนในกิจกรรมโฮมรูม สร้างความตระหนักให้ผู้เรียนเห็นถึงโทษของสารเสพติด โดยมีคณะกรรมการงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดเป็นแกนนำในการดำเนินการ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาการเปลี่ยนแปลงสู่สังคมคุณภาพในวิถีใหม่แห่งอนาคต โรงเรียนสวีวิทยายังคงประสานความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน ร่วมกันสร้างสรรค์การศึกษาให้เป็นสถานศึกษาที่น่าอยู่ การเรียนรู้คู่คุณธรรม เพื่อสร้างคนดีคนเก่งที่มีคุณภาพเพื่อประโยชน์แก่ประเทศชาติและสังคมโลกสืบไป